สวัสดีครับ goddi offee ดูรถเป็นเน้นรถสวยนะครับ เข้ามาประมาณ สิบ คันนะครับสำหรับรุ่นยอดฮิตนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ J ปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์แท้ๆนะครับ สองแสน ขึ้นนะครับ แผ่นเพจอยู่ที่เดิมทุกอย่างนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ยางใหม่นะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมท้ายเดิมแบบนี้นะครับ ราคาประหยัดประหยัดมาแล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ จนถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รถราคาไม่เกิน สามแสน แบบนี้นะครับ เอ้ย สองแสน แบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สะดวกนะครับ เข้ามาดูรถนัดดูรถได้ทุกวันนะครับ รถยังมีอยู่ประมาณ สิบ คันนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ สนใจโทรนะ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ นัดดูรถกับผมได้ทุกวันนะครับ รถมือสองแท้นะครับ รถไมล์แท้นะครับ รถ warranty ศูนย์ รถซื้อสดไม่มีแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ คันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สวยสวยแบบนี้นะครับ ราคานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนเพียงนะครับ สามพัน นิดๆนะครับ สามพัน นิดๆนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ผม goddi offee ดูรถเป็นเน้นรถสวยรถมือสองรถไมล์แท้ต้องที่ อาร์ ดี ดี Car Center ตัวจริงเรื่องรถมือสอง สวัสดีครับ